ครับผมบูก็ช่องของบูนะครับผมนะวันนี้เราก็อยู่นอกสถานที่นะครับ นะ ก็วันนี้เราจะ ถ่าย vlog เล่นๆนะพอดีว่าไปถ่ายงานที่ siam center นะครับผมนะที่นั่นก็มี The Gundam Base ด้วยแล้วเราก็ไปถ่าย The Gundam Base ที่นั่น ครับก็ เดี๋ยวก็มีภาพบรรยากาศมาให้รับชม นะ วันนี้ก็อาจจะมีเสียงรบกวนดังๆหน่อยก็ขอประทานอภัยด้วยนะ วันนี้อยู่ริมถนนเลยตอนนี้อยู่ที่เดอะมอลล์งามวงศ์วานนะผมกำลัง รอมิตรสหายมาอยู่นะ เออก็โอ้โหวันนี้ตื่น เจ็ดสี่ห้านะโอ้ต้องตื่นมาถ่ายงานนะผมตั้งแต่กับโปรเจกต์มาตื่นเจ็ดสี่ห้าตื่นเต็มที่ ก็ ตอนนี้ก็ ตาสว่างแล้วพร้อมลุยครับผม ก็ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ หก นะ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ หกมกรานะครับผมนะตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงยี่สิบเอ็ดนะ ก็ เดี๋ยวต้องไป ไอ้นี่กัน สยามนะครับผมนะเดี๋ยวนั่งรถเมล์ ไปลง อ่าอนุสาวรีย์นะครับผม ก็เมื่อกี้อ่ะอ่ะเจอเพื่อนนะครับผม ก็ ก็เดี๋ยวไปนั่งรถเมล์น่าจะเป็นสายห้าสองสองไปลงอนุสาวรีย์แล้วก็ ไป ขึ้น บี ที เอส ที่นู่นเลยนะครับผมนะ ก็ไม่เคยยังยังไม่เคยเดินทางด้วยตัวเอง นะก็เลยไม่ชินเลย ตอนนี้คนก็เริ่มเยอะแล้วนะเหมือนกับเวลา เออมันก็ห้างยังไม่ใกล้เปิดนี่หว่าก็คนเขาไปทำงานทำงานกันด้วย นะครับผม ตอนนี้ผมก็รอเพื่อนนะเดินเดินรอเพื่อนอยู่ ก็ เป็นเช้าวันเสาร์ที่สดใสดีอากาศเย็นๆนะอากาศเย็นๆเลยปกติตื่นสายครับ <laughs> ก็คลิปนี้ก็ไม่รู้ว่าจะออนตอนไหนนะก็เดี๋ยวจะพยายามตัดให้ดีที่สุดแล้วก็ถ่ายมาให้เยอะๆแล้วกันนะถ้าพื้นที่ไม่เต็มซะก่อน นะครับผมก็ เดี๋ยวถ่ายทีตอนเพื่อนมาแล้วกันนะ กี่โมงแล้ว เก้าโมงสี่เจ็ด ลูกกี่โมง สิบกว่าโมงสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดก็เที่ยงแล้วนะ
ไม่เกินไม่เกิน ไม่เกินสิบ
กินข้าวเดี๋ยวกินข้าวแล้วนะ
ข้าวเลย ข้าวเลย ไม่เกินสิบ
ไม่ไม่กว่ารถจะมาก็ก็รวมตัวถ้าครบแล้วก็สักสักแป๊บนึงเรียกบทแล้วก็ถ่ายเลย
แม่ข้ามสะพานแล้ว
สะพานไหนสะพานนู้น
สะพานวะ สะพานเนี่ย นี่นี่สะพาน
เออสะพานนี้เปล่า
สะพานเกษตร
ไอ้ข้าม
เออข้ามตอนแยกบางเขน
ข้าม
ก็นะครับเราก็ได้ขึ้นรถเมล์สาย ห้าสองสอง นะไปลงที่อนุสาวรีย์นะครับผม นะก็ค่าตั๋วเนี่ยประมาณอ่ายี่สิบสอง บาทนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ถือว่าเดินทางได้เร็วนะนั่งรถเมล์ไปนะครับผม
แดดประเทศไทย โมงอ่ะ สิบโมงสิบสี่ สิบโมงสิบสี่
สิบโมงสิบสี่นะทุกคน
ขัน
ชิวเลย ชิวเลยกลัวอะไรเวลาเยอะแยะ
ตอนนี้เที่ยงกินข้าว
เออแวะกินข้าวดีกว่า
ไปถึงเที่ยงก็กินข้าวไม่ถ่ายงานละ
จะกินข้าวที่ไหน บี เค หรือว่า
ก็เดี๋ยวหาข้างทงข้างทางกินครับ
เค เอฟ ซี ครับพี่
เอฟ ซี เลยเหรอ
ถูกสุดแล้วไอ้ยี่ห้าเก้าบาทแกงเขียวหวาน
เออคนแต่คนคนจะเยอะหน่อย วันเสาร์ด้วย
ไม่หรอก
ก็สวยอยู่นะ
อะไรสุด
อนุสาวรีย์
หมายถึงใครอะ หมายถึงคนข้างหน้าหรอ
อนุดิไม่เคยมา ก็เคยมาผ่านๆอ่ะเคยผ่านมาสองครั้ง แต่ไม่เคยลงมาเดินอะไรขนาดนี้
อยากไปยืนถ่ายรูปกับคนนั้นนะก็ยืน
อยากยืนถ่ายรูปกับคนที่ยืนอยู่ตรงเสาเลย เสาข้างบนอ่ะ
ปีนเสาขึ้นไปถ่ายข้างบนเว้ย
แบบอย่าอย่าไปอย่าไปบนยอดเลย
ยืนยืนคู่กับดาราดังเลย นี้เลยอืมนี้เลย
ข้างๆคนถือปืนเลย
แบกปลากระป๋องกระป๋อง
เย็นนะ
ดูผมกูเหี้ยเละเทะหมดแล้ว
เอ๊ะ
กล้องกูดีกว่าไหม
อันนี้เขากล่องเขาช่องกู siam center ครับ
อ๋อเห็นไอโฟด้วยเหรอเห็นไอโฟ
เออย้อน กี่โมง
โอ้ ย
สิบโมงครึ่ง สิบโมงครึ่ง
เป็นโทนี่กับกูรู
<laughs> ตอนนี้ก็อยู่ที่ The Gundam Base Thailand นะ โอ้โห เพลงอย่างดังลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
Very good
<laughs> ลิขสิทธิ์เขาแน่นอน มาครั้งแรกนะ The Gundam Base Thailand มันเปิดมานานแล้วนะ
คือฝุ่นโชว์เมื่อกี้นี่เอง
สองสามปี เปิดมาสองสามปีเพิ่งเพิ่งเคยเข้ามาครั้งแรกเลย เดินฝั่งนี้ก่อนก็ได้ โอ้โห กูโดนลิขสิทธิ์แล้วโยนโซบิกด้วย
โต
กูโดนลิขสิทธิ์แล้ว
ก็นะครับก็ที่กันดั้มเบสนะที่เราถ่ายมาให้ดูเนี่ยคือนอกจาก อ่าคลิปต้นฉบับเนี่ยมันจะมีลิขสิทธิ์ที่เยอะมากๆเลยนะก็อาจจะโดนแบนได้แล้วไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เดินเข้ามาคือคือเพลงของโยอาโซบิที่ร้องประกอบ The Before Mercury ใช่ไหมแล้วก็จะมีเพลงประกอบโมบิสุภาคอื่นก็มาด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมนะก็ ในกันดั้มเบสเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีของที่เป็น gunpla ธรรมดานะผมแล้วก็จะมีพวกกันดั้มเบสของเขานะอ่าซึ่ง gunpla ธรรมดาหลายๆอย่างเนี่ยคือมันก็จะมีของที่อาจจะ บางที่ที่ไม่มีก็มีที่นี่ก็มีนะครับผมนะก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมแล้วก็ พวก restock ก็มีเช่นเดียวกันนะครับผม นะซึ่งถ้าเราเดินเข้าทางด้านหน้าเนี่ยก็อยู่ฝั่งขวามือเลยนะครับก็ตู้โชว์เนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยที่ถ่ายมาให้ดูก็คือจะเป็นพวกโชว์งานของซีรีส์ต่างๆครับผมไม่ว่าจะเป็น Build Fighter Build Fighter Tri Build Fighter Rewrite หรือ Build Diver Rewrite Build Diver อะไรพวกนี้ครับผมนะก็มีหลายภาคเลยไม่ว่าจะเป็น Iron Blood Double O เอ่อ mobilesuitgundam อย่างเงี้ยมันคือมีเยอะมากๆนะครับผมนะถ่ายมาก็ อันนี้ไม่ได้ถ่ายหมดทั้งร้านนะครับผมนะมีมุมนึงไม่ได้ถ่ายเป็นโซนของพวก เอ็ม จี อาร์ จี นะครับผม แล้วก็พวก Perfect Grade แล้วก็จะมีพวกของ robot หรือจะเป็นหนึ่งต่อร้อยอะไรของเขาตรงนั้นผมไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะต้องประทานโทษด้วยนะครับผม ก็ มันจะมีพวกงานโชว์งานโชว์ให้เราดูนะผมว่าไอ้เจ้าหุ่นเนี่ยแต่ละตัวที่ เรา สนใจหรือว่าอยากรู้เป็นยังไงเราก็มาดูได้นะครับผมรวมถึงว่าจะมี พี bandai ด้วย พี bandai ก็มีให้ดูอย่าง ตู้ถัดไปจากตู้นี้นะก็จะเป็น พี bandai นะผมนะผมก็ ยืนส่องยืนดูอยู่นะก็เออมันก็มันก็สวยนะครับผมนะแต่ไม่มี พี bandai ขายนะถ้าถ้าจะไม่ผิดนะครับผม นะก็จะมีพวกกล่องใหญ่ๆ ก็มีนะครับผม นะอันนี้ก็จะเป็น เอส ดี นะ เอส ดี ก็มีเช่นเดียวกัน เอส ดี เนี่ยมีเยอะมากเลยนะครับแต่เรทราคาของเขาก็ก็สำหรับผมก็ถือว่าแพงอยู่นะอ่าอันนี้คือ พรีเมียม bandai นะผมตามที่บอกไปนะเขาก็มีโชว์ให้ดูนะครับผม อ่านะครับก็พอมาเดินส่วนนี้นะก็จะเป็นของอ่าเป็นกันดั้มเบสเลยนะของเป็น gunpla ของ The Gundam Base นะครับผมนะพวก limited อะไรของเขาต่างๆนะก็จะมีหลายตัวมากเลยนะครับผมนะโอ้โหแบบมันเยอะมากๆตอนที่ผมไปเห็นนะ ก็แบบ โอ้โหกระเป๋าตังค์สั่นกันได้เลยทีเดียวนะครับผมนะผมแต่ผมจะไปสะดุดตากับไอ้เจ้าเฮลกุชิกิ นะผมตัวสีทองที่แบบโอ้โห สะท้อนยังเห็นหน้าเราอะนั่นแหละผมผมชอบมากเลยนะมันแบบ มันคือทองจริงๆอะนะ This is a gold นะแล้วก็จะมีคู่ของ Thunderbolt นะเอ่อ ไอ เจ็ดแปด กับ Zack นะครับผมนะอันนี้ก็เท่เหมือนกันแล้วก็จะเป็น showcase นะผมนะพวกของ P ไม่ใช่ดิไม่ใช่พรีเมียมเป็น The Gundam The Gundam Base ของเขานะผมนะเออลิ้นพันมาแล้วอ่าก็ถือว่ามันมันทำออกมาได้สวยแล้วก็น่าสนใจมากเลยนะแล้วแล้วผมก็ไปครั้งแรกไงก็เป็นความประทับใจมากๆเลยนะครับผม ที่ไปดูอ่ะก็ได้กิเลสก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะถ้ามีตังค์สักหมื่นหนึ่งก็คงจะหมดเกลี้ยงภายในที่นั่นแหละ นะครับ เพราะเพราะของกันดั้มเบสเขาก็ ไม่ธรรมดานะน่าสนใจทุกตัวเลยนะ อ่าก็จะมีพวก showcase หลายตัวเลยนะครับผมก็ อันนี้จะเป็นงานโชว์งานที่ประกวดอ่า จี บี ดับเบิลยู ซี นะครับผมครั้งที่สิบนะจะมีรุ่นอายุ อ่าสิบ สิบสามหรืออะไรนี่แหละอ่าจำไม่ได้แล้วนี่ครับที่บอกไปมันจะมีอ่าเซต้า เซต้าทรีหรืออะไรนี่แหละผมจำไม่ได้นะแล้วก็มีเฮลกุชิกิ นะครับผมนะ ซึ่งซึ่งมันสวยมากแล้วก็จะมีซีอองนะครับผม นะ อ่าพอมาอันนี้จะเป็นกิจกรรมตารางของกิจกรรมคาราวานนะผมก็คือต่อกันพงกันพลานะเป็นวันเสาร์กับวันอาทิตย์แต่ผมมีรอบเวลาคือสี่เวลานะผมก็ลงทะเบียนก่อนสิบห้านาที นะครับแล้วก็ที่พี่ผู้ชายเขากำลังจับอยู่นั้นคือ จับของรางวัลเมื่อซื้อครบ หนึ่งพัน บาทจะได้หนึ่งครั้ง นะครับผมนะก็ตามในคลิปถ้าจะไม่ผิดพี่เขาบ่นว่า เออเอออะไรแหละเออช่างเถอะไม่มีแล้ว <laughs> โทษทีนะครับผมนะแล้วก็จะมี อ่าอันนี้อันนี้จะเป็นอันนี้ก่อนอ่า ซีรีส์ของเขานะผมก็พวก S ดง เอส ดี เอช จี นะก็เรียงไปว่าขนาดมันเท่าไหร่ให้เราดูของจริงเลยนะครับผม นะผมเห็นของจริงก็แบบเฮ้ยสวยโดยโดยเฉพาะอันลีดนะอันลีดก็มีโชว์นะครับผมแล้วก็จะมี อ่าบาบาทอสบาบาทอสนี่ก็เรียงอยู่อ่าเป็น มันก็เป็นเวอร์ชั่นของเขาอ่ะ นะ อืมมันก็มันก็ดูสวยนะครับผม นะ อ่าแล้วก็จะมี Integrate นะผมแล้วก็กันพาคุง ไฮนิวก็มีเป็น Integrate นะ นี่ครับ Unleashed นะ Perfect Grade Unleashed ซึ่งซึ่งเห็นครั้งแรกเลยนะผมอะว่าแบบมันมันมันสวยมากเลย นะครับมันน่าสนใจมากเลยนะก็ถ้ามีตังก็อยากจะประกอบ นะครับ อ่าถัดมาข้างๆก็จะเป็นพวก อุปกรณ์ นะอุปกรณ์อุปกรณ์ต่างๆนะของครีมตัดสติกเกอร์กันดั้ม marker หรือ พวกอะไรต่างๆ แล้วก็มีที่ให้ฝึกลงสีระบายก็มีครับผมแล้วก็มี base มี part นะครับ นะ ก็ถือว่ามามาที่นี่ก็ ครบนะครับผมนะของของครบเลย อ่า มีอุปกรณ์หลายอย่างมากเลยนะก็โดยโดยเฉพาะพวกสี marker กับครีมตัดเนี่ยก็คือพื้นฐานอยู่แล้วนะ อืมของกันดั้ม นะครับผม
ราเมง ร้านอะไรนะ ร้านชื่ออะไร ชื่อที่อะไร ราเมงเนาะเที่ยงครึ่ง เอาเที่ยงครึ่งที่สยามสแควร์วัน
เสร็จนี้ไปไหนต่อ
เสร็จนี่เดี๋ยวไปเดิน เอ็ม บี เค ไป เอ็ม บี เค เลย
กลับแบงค์ใช่ไหม
อืมไอ้แบงค์น่าไปก่อนแล้ว แล้วก็ไป เอ็ม บี เค เลย
ไอ้แบงค์ได้กับใคร
น่าจะเดินคนเดียวมั้งเพราะ ตุ้นน่าจะไปหรอ
แฟนวะเอโอก็น่าจะ
เอลก็น่าจะลองขับเดี๋ยวไม่มั่นใจ เขาเขาเขาเข้ามานะ
มันที่หายเลย
ก็ แต่ก็ล้อเหมือนเดิมเลย
หืม
มกราต้นเดือนร้อนร้อน แต่ตรงสยามตอนเช้ามีลมอยู่
ปกติ
ไม่ลมอ่ะ เดี๋ยวไปกินเลย โซบะ กับปลาเนาะ ร้อยห้าห้าไซส์ร้อยมันมีอีกไซส์หนึ่งไซส์หรือว่าไซส์จีหรือว่าไซส์อะไร เออร้อยเก้าสิบมั้ง
สิบแปดบาท
เออ
ร้อยห้าแปด
ร้อยห้าแปดหรอ งงหมดละตอนนี้กินก่อนดีกว่า แต่มันแต่อร่อยนะ
ตั้งกล้องเนี่ย
มันอร่อย
ถ่ายแล้วว่ากินข้าว
มันอร่อยหรือฟูหิว
มันหิว
มันไม่ใช่นี่ มีความหวานอยู่ ดี รสชาติมันแบบ กลมกล่อมหวานหวานหน่อย
คือแบบ คุณไปแดกที่ไหนก็หวานนี่มาแบบไม่ชอบ
ไม่รู้แต่แบบกินของโออิชิกับ ฮาจิบังอ่ะมันแบบ
ไม่
มันมันมันไม่ใช่แบบรสชาติอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ feel เนี้ย
ต้อง feel ไหน
รสชาติมันต่างกันอะ
เดินไปไหนครับเนี่ย
เป็น บี เค บี เค
เหมือนเราจะหลงไหมไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่หลงหลงแล้ว
อ๋อลงแล้ว
หลงไปแล้ว
ไม่ใช่เหมือนจาก
หลงตั้งแต่อยู่ใน center แล้ว
หลงเลย
เดินเดิน siam center อะ
นี่เรามีไกด์นำทางข้างหลังที่ไม่พูดอะไรเลย
ก้มหน้าอย่างเดียว
นี่
อันนี้คืออะไร อ๋อสามย่านก็ซ้าย โหใจกลางเมืองจริงๆเนาะ แล้วครูก็ขยันสั่งงานตรงนี้จัง
จริงๆอ่ะ แบงค์อยากให้ไปถ่ายข้างบน
อ๋อไออ๋อเขียวอ๋อเขียวเขียวอยู่เนี่ยนะ
ไอ้ตรงทางเดินเนี่ยเออแล้วมึงบอกไม่ยอม แบงค์ก็เลยหงุดหงิดนิดหน่อย
กูไม่รู้จุดจุดด้วยซ้ำ
บอกว่ามึงบอกว่าหมดเวลาแล้ว
แต่ว่าบอกว่าเวลามันกระชั้น
มันก็หมดเวลาดีเพราะเรามาสาย
อืม
แล้วตรงนั้นก็สวยดี
เขียวเขียวอ่ะ
เออ
เดี๋ยวต้องต่อไปก่อนใช่ไหม
เอาไปก่อนเนี่ยนี่คือนี่คือจุดเข้าสยามสแควร์ จุดแรก
ตรงไหนมันก็ร้อน
ตอนเนี้ย
บ่ายโมง
มากี่โมง
บ่ายสองบ่ายสามบอกแม่แล้ว ก็ถึงบ้านก็ สี่ห้าโมงแล้วก็ไปไหว้นี่ได้ ไหว้ศาลหลักเมืองได้
นี่ไงข้างบนเนี่ยมาข้างบนมันจะเป็น
เขียวๆ
สวยสวยเออ
อ่า อ๋อแต่ว่าเราเบียร์ประโยคผ่านแถวนี้บ่อย
นะ
พี่เบียร์ แล้วก็ มากินไกลมาก
แล้วก็ อยากขับรถมา
นี่ตะเข็บ
ที่ตะเข็บใช่ ที่แบงก์กับตั้นไปถ่าย
โอ้โห
ก็เดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นเราก็ถ่ายดีนะแม่ให้ใช้เครื่องนี้ถ่าย
เฮ้ ช่องตัวเอง ตอนนี้อยู่ เอ็ม บี เค แดดร้อน แดดร้อนมากเลยหน้าหน้าตึงแล้วไม่ต้องไม่ต้องฉีดโบท็อกซ์หน้าก็ตึง
ร้อนร้อนแดดแดดมันแรง
เออ นี่ชั้นสองของ เอ็ม บี เค เมื่อกี้จะเดินชนประตู ถ้าผมมองนี่ชนแล้วนะ
เรื่องรองเท้าบาส
ไม่มีตังค์เหมือนกัน
รองเท้าบาส
ดังตีนี่กูเช็คเลย พกอะไรมาผิดหรือเปล่า หาแบงค์ทักหาแบงค์หน่อย บอกบอกว่าอยู่ เอ็ม บี เค อยู่ เอ็ม บี เค ชั้นสอง โอ้ปวดหัวเลยเดินมา
ใช่ แดดมันแรง
เราก็ไม่ค่อยดีนะเราก็สู้แดดเลย
ไอ้แบงค์อยู่บอกไอ้แบงค์บอกน่าจะบอกว่าชั้นห้าน่าจะจำได้
มันไม่อยู่ชั้นห้าเลยเหรอ
น่าจะ
เหมือนกับเดินไอ้เนี่ย ถ้าเปรียบเทียบสยามกับ
ฮัลโหล
เอ็ม บี เค มันก็เหมือนกับคล้ายๆพันทิปอะ
อยู่เอ็มบีเค กันอ่ะอยู่ชั้นไหนอ่ะ ชั้นเจ็ดโอเค
มันบันไดเลื่อนอยู่ไหนวะบันไดเลื่อนหรือลิฟต์อะ
ได้เราขึ้นหาไอ้บูอยู่ด้วย
ชั้นเจ็ด ตึกแค่นี้นะชั้น
อยู่ชั้นสามอีกสักแป๊บนึง
เจ็ด อ้าวอันนี้ชั้นสามเหรอ อ๋อถ้าเมื่อกี้ชั้นสองอันนี้ชั้นสาม โอ้มีมีทุกชาติเหมือนกันนะเนี่ย
จะพยายาม มีอะไรเดี๋ยวโทรไป ฮะ
บันไดเลื่อนอยู่ไหน
ว่า หนังชั้นไหน
ว้าวุ่นมากตอนนี้ ระวังเด้อ เตือนไว้ก่อน ระวังระวัง
นี่แม่งวิ่งน่ากลัว มันจะมากระจก
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณจกกลับ
เงียบบูหาฝั่งที่มันเงียบเลย
ไอ้โบโอ้มัน
กูอยู่ตรงกลาง
มันรวมมันรวมทุกไอ้นี่เลยอ่ะ หาไม่เจอเลย
งั้นเราขึ้นไปก่อนไหมแล้วพอมัน
ใช่ ก็ก็เดี๋ยวเราหาทางขึ้น นั่นแหละ